สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกครั้งนะคะกับวิชาการงานอาชีพชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันและกำจัดศัตรูพืชนะคะซึ่งหัวข้อที่นักเรียนจะได้เรียนกันในวันนี้จะมีด้วยกันสี่หัวข้อนะคะหัวข้อที่หนึ่งก็คือ ความหมายของศัตรูพืช หัวข้อที่สองประเภทของศัตรูพืชนะคะนักเรียนจะได้เรียนรู้ว่าศัตรูพืชเนี่ยมีกี่ประเภทข้อที่สามคือ การป้องกันศัตรูพืชและหัวข้อสุดท้ายก็คือการกำจัดศัตรูพืชค่ะ เรามาดูนะคะว่าศัตรูพืชคืออะไรศัตรูพืชก็คือสิ่งที่มาคอยทำลายพืชทำให้พืชมีความผิดปกติไปจากธรรมชาติแล้วก็ส่งผลให้พืชเนี่ยมีผลผลิตลดน้อยลงทีนี้ประเภทของศัตรูพืชนะคะเราก็จะแบ่งเป็นวัชพืชแมลงศัตรูพืชโรคพืชแล้วก็สัตว์ที่เป็นศัตรูพืชเรามาดูประเภทแรกก่อนวัชพืชวัชพืชก็คือพืชที่ให้โทษแก่พืชที่เราปลูกหรือพูดง่ายๆก็คือพืชที่ขึ้นมาแล้วเราไม่ได้ต้องการนะคะแล้วยังมาคอยแย่งอาหารแย่งการเจริญเติบโตของพืชที่เราปลูกไว้ ลักษณะของวัชพืชคือ หนึ่ง จะแพร่พันธุ์ได้ง่ายแล้วก็รวดเร็ว สอง จะทนต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สาม เจริญเติบโตได้ง่ายขยายพันธุ์ได้เร็วมาก
ข้อ สี่ สามารถรักษาพันธุ์ของมันเองอย่างทนทานต่อสภาพแวดล้อมและระยะเวลา
ประเภทของวัชพืชถ้าเราแบ่งตามอายุก็จะมีด้วยกันสองพวกพวกที่หนึ่งคือวัชพืชปีเดียวที่ครูยกตัวอย่างในภาพได้แก่หญ้าตีนกานะคะประเภทที่สองก็คือวัชพืชข้ามปีได้แก่หญ้าแห้วหมู ที่นักเรียนเห็นในภาพแต่ถ้าแบ่งตามลักษณะที่อยู่จะมีด้วยกันสองพวก พวกที่หนึ่งคือวัชพืชบกก็ได้แก่หญ้าปากควายหรือผักขมหนามที่ครูยกตัวอย่างในภาพซ้ายมือจะเป็นผักขมหนามนะคะจำพวกที่สองคือวัชพืชน้ำก็ได้แก่ผักตบชวาแห้วทรงกระเทียมภาพขวามือด้านล่างจะเป็นภาพของผักตบชวาแมลงศัตรูพืชแมลงศัตรูพืชก็คือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังลำตัวจะเป็นปล้องแบ่งออกเป็นสามส่วนก็คือส่วนหัวส่วนอกแล้วก็ส่วนท้องแมลงจะมีหกขานะคะบางชนิดก็จะมีปีกมีระบบหายใจทางรูด้านข้างลำตัว ทีนี้เรามาดูวงชีวิตของแมลงแบบสี่ขั้นนะคะวงชีวิตของแมลงแบบสี่ขั้นขั้นแรก จะเป็นไข่ แล้วเจริญเติบโตมาเป็นตัวหนอน จากตัวหนอนก็เจริญเติบโตไปเป็นขั้นที่สามคือขั้นดักแด้ และเข้าสู่ขั้นที่สี่คือระยะตัวเต็มวัย ส่วนวงชีวิตของแมลงแบบสามขั้น จะมีก็คือเกิดตั้งแต่เป็นไข่ แล้วก็ไปเป็นตัวอ่อนในระยะที่สอง แล้วก็เจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยในระยะที่สาม ชนิดของแมลงศัตรูพืช ถ้าเราแบ่งตามลักษณะการทำลายพืชก็จะมีด้วยกันสองชนิดนะคะ ประเภทที่หนึ่งคือประเภทปากกัด ปากกัดนะคะ ไม่ใช่กัดปาก ประเภทที่สองคือประเภทปากดูดหรือเขี่ยดูดนะคะ เรามาดูประเภทแรกกันดีกว่า แมลงพวกปากกัดก็จะแบ่งแยกย่อยอีกเป็นพวกกัดกินใบและลำต้น ครูยกตัวอย่างในภาพจะเป็นหนอนกระทู้ ตั๊กแตนนะคะ แล้วก็ด้วงกว่าง พวกที่สองคือพวกกัดกินราก ยกตัวอย่างก็ได้แก่หนอนกินรากสตรอเบอรี่ที่เรียนเห็นในภาพนะคะ พวกที่สามคือพวกเจาะกินลำต้น พวกนี้จะอาศัยอยู่ในลำต้นของพืช ยกตัวอย่างภาพมุมล่างซ้ายเรียนจะเห็นหนอนเจาะลำต้นข้าวโพดนะคะ แล้วก็ภาพมุมล่างขวาคือหนอนกอข้าว พวกนี้เรียนจะเห็นว่าเขาจะอาศัยอยู่ในลำต้นแล้วก็คอยกัดกิน หรือจะเป็นพวกด้วงปีกแข็งต่างๆนะคะ เช่นด้วงหนวดยาว ด้วงกว่าง ส่วนภาพทางขวามือนี้จะเป็นลักษณะของต้นพืชที่ถูกพวกด้วงหนวดยาวทั้งหลายเข้าไปเจาะทำลายนะคะ จะเห็นว่าลำต้นด้านล่างเนี่ยจะถูกกัดออกมาเป็นขุยๆ ประเภทที่สี่คือพวกกินผลนะคะ ยกตัวอย่างก็ได้แก่ผีเสื้อมวลหวานนะคะ ที่เรียนเห็นด้านล่างขวาจะเป็นหนอนของผีเสื้อมวลหวานนะคะ ส่วนภาพด้านซ้ายมือจะเป็นลักษณะของรอยเจาะของผีเสื้อมวลหวานที่เจาะในผลไม้ หรือจะเป็นที่นักเรียนเห็นก็คือลักษณะของแมลงวันทองนะคะ ที่ไปวางไข่อยู่ในผลไม้แล้วหนอนของแมลงวันทองเนี่ยก็จะเจาะเข้าไปภายในแล้วก็กัดกินทำลายพืช ประเภทถัดไปคือพวกปากเจาะดูด ลักษณะของแมลงพวกปากเจาะดูดเนี่ยจะมีปากที่แหลมคม ใช้เจาะดูดน้ำเลี้ยงจากพืชทำให้พืชเนี่ยมีอาการแคะแกร็นก็ได้แก่นะคะ มวลต่างๆ ในตัวอย่างครูก็จะมีภาพให้นักเรียนดูคือเป็นมวลลำไย มวลนักกล้ามนะคะ แล้วก็มวลแดง หรือจะเป็นเพลี้ยต่างๆ ได้แก่เพลี้ยไฟ เพลี้ยอ่อน เพลี้ยจักจั่น แล้วก็เพลี้ยกระโดด ในภาพมุมล่างขวาเนี่ยจะเป็นลักษณะอาการใบหงิกของพืชนะคะ ที่เกิดจากการที่เพลี้ยไฟเนี่ยเข้าไปเจาะกินน้ำเลี้ยงภายใน ประเภทต่อไปคือสัตว์ที่เป็นศัตรูพืช สัตว์ที่เป็นศัตรูพืชก็คือสัตว์ที่ชอบไปทำลายพืชแล้วก็ผลผลิตของพืชให้เสียหายใช้ประโยชน์ไม่ได้ ในภาพจะเป็นหนูนา ปูนา แล้วก็หอยทาก ซึ่งพวกนี้จะมักจะเข้าไปกัดทำลายต้นข้าวนะคะ ทำให้ต้นข้าวเนี่ยเกิดการเสียหายยังไม่ทันที่จะได้ออกรวงให้ผลผลิต หรือแม้กระทั่งหอยเชอรี่ หอยโข่งอเมริกาใต้ หรือหอยเป๋าฮื้อก็ดีนะคะ พวกนี้จะแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว ต่อไปโรคพืช โรคพืชคืออะไร โรคพืชก็คืออาการที่พืชแสดงออก อาการผิดปกติไปจากเดิม มีผลทำให้เกิดการสูญเสียในเรื่องของการเจริญเติบโต ส่งผลให้ผลผลิตลดน้อยลง ไม่ว่าจะเป็นในระยะสั้นหรือระยะยาวก็ตามที ก็ถือว่าเป็นโรคพืชทั้งนั้นนะคะ สาเหตุของการเกิดโรคพืชมีอยู่สองปัจจัยได้แก่ หนึ่ง สิ่งที่ไม่มีชีวิต ก็คือพวกที่ไม่ใช่เชื้อโรค กับ สอง สิ่งที่มีชีวิตหรือเป็นพวกเชื้อโรค เรามาดูประเภทแรกกันนะคะ โรคพืชที่เกิดจากสิ่งที่ไม่มีชีวิต อันแรกก็คือปุ๋ย ปุ๋ยเกี่ยวข้องกับโรคพืชก็คือพืชที่ขาดธาตุอาหารหรือได้รับธาตุอาหารมากเกินไป ก็จะแสดงอาการให้เห็น สอง คือดิน ดินที่มีสภาพความเป็นกรดหรือเป็นด่างมากเกินไป ก็จะส่งผลให้เกิดโรคกับพืชได้ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของดินเนี่ยก็จะไม่ใช่ตัวควบคุมการเจริญเติบโตของพืชโดยตรง แต่ว่าก็จะมีผลในทางอ้อมต่อพืชในการนำธาตุอาหารในดินมาใช้ ทีนี้เรามาดูโรคพืชที่เกิดจากสิ่งมีชีวิต จำพวกที่หนึ่งคือเชื้อรา เป็นเชื้อที่พบว่าทำให้เกิดโรคกับพืชมากที่สุด และทำให้เกิดอาการประเภทต่างๆบนพืชมากที่สุดด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น ใบเป็นแผลจุด เกิดอาการใบไหม้ ใบติด ใบเหี่ยว รากเน่า โคนเน่า ผลเน่า เมล็ดเน่า ต้นกล้าเน่า หรือแห้งตายทั้งต้นไปเลย จากในภาพนะคะ จะเป็นตัวอย่างของโรคจุดสนิมที่เกิดจากเชื้อราบนผลฝรั่ง หรือจะเป็นโรคใบไหม้ โรคโคนเน่า โรคแอนแทรคโนส หรือใบจุดนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของโรคที่เกิดจากเชื้อรา ประเภทที่สองก็คือแบคทีเรีย แบคทีเรียจัดเป็นสัตว์เซลล์เดียวที่มีขนาดเล็กมาก มีรูปร่างแตกต่างกัน แล้วแต่ชนิดก็จะมีทั้งรูปกลม รูปแท่ง แล้วก็รูปเกลียวนะคะ แบคทีเรียเนี่ยมีทั้งที่เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นโทษ ซึ่งส่วนใหญ่พวกที่เป็นสาเหตุของโรคจะมีรูปร่างลักษณะเป็นแท่ง เรามาดูโรคที่เกิดจากแบคทีเรียนะคะ มีด้วยกันหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นโรคแคนเกอร์ โรครากเน่า โรคเน่าดำ ตัวอย่างที่เห็นในภาพก็คือโรคแคนเกอร์ บนใบมะกรูดหรือพืชจำพวกส้มนะคะ มะนาว มะกรูดจะเป็นพืชจำพวกเดียวกัน โรคเน่าดำนะคะ ที่นักเรียนเห็นภาพตรงกลางจะเป็นอาการเหี่ยวของแตงรากเน่าใน
โคนเน่า
นะคะ อาการของพืชที่เป็นโรครากเน่าในภาพมุมบนขวา แล้วก็โรครากเน่าด้านล่างขวา ประเภทที่สามคือไวรัส เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กที่สุด ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยกล้องจุลทรรศน์ธรรมดา แต่เราต้องใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนจึงจะมองเห็นไวรัสนะคะ ไวรัสจะมีคุณสมบัติทำให้พืชแสดงอาการผิดปกติหรือเกิดโรคกับพืชได้ อาการส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นก็ได้แก่ใบจะเปลี่ยนสี เปลี่ยนรูปร่าง พืชจะมีขนาดแคระแกร็น โรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสก็ได้แก่โรคใบด่าง โรคใบหงิกนะคะ นักเรียนลองดูในภาพ มีโรคใบด่างเรียวเล็ก โรคใบหงิกเหลืองของมะเขือเทศในรูปมุมล่างซ้ายนะคะ แล้วก็โรคใบหงิกในข้าว หรือชาวบ้านจะเรียกว่าโรคจูในภาพขวามือ ต่อไปจำพวกที่สี่คือไมโครพลาสมา ไมโครพลาสมาเชื้อนี้จะทำให้เกิดโรคกับพืชโดยตัวของไมโครพลาสมาจะอาศัยอยู่ในท่อน้ำ ท่ออาหารของพืช เชื้อจะมีขนาดเล็กกว่าแบคทีเรีย แต่ว่าจะใหญ่กว่าไวรัส มีการแพร่ระบาดโดยมีแมลงบางชนิดเป็นพาหะ เช่น เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยอ่อน และก็ถ่ายทอดโรคโดยการติดตาหรือการทาบกิ่ง ลักษณะอาการส่วนใหญ่ก็ได้แก่ส่วนของพืชที่มีสีเขียวเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือสีขาว แล้วก็แตกเป็นพุ่ม โรคสำคัญที่เกิดจากเชื้อไมโครพลาสมาที่พบในประเทศไทยก็ได้แก่โรคกรีนนิ่งของส้ม โรคพุ่มไม้กวาดของลำไย โรคใบขาวของอ้อยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าในภาพมุมบนขวาเนี่ยมีการแตกเป็นพุ่มๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของโรคพุ่มไม้กวาด ส่วนมุมล่างซ้ายจะเป็นโรคใบอ้อยขาวนะคะ จะมีลักษณะเป็นสีขาวเป็นด่าง เช่นเดียวกันกับโรคกรีนนิ่งนะคะ จะมีลักษณะทำให้ใบเป็นลักษณะด่าง เปลี่ยนจากสีเขียวกลายเป็นสีเหลืองอย่างเห็นได้ชัด ต่อไปจำพวกที่ห้าคือไส้เดือนฝอยหรือเรียกอีกอย่างว่านีมาโทด นีมาโทดเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ลำตัวไม่แบ่งเป็นปล้อง มีเพศแยกจากกัน เป็นลักษณะแตกต่างจากไส้เดือนธรรมดา ไส้เดือนฝอยมักจะเข้าทำลายรากพืช ทำให้เกิดอาการรากปม รากเป็นแผล บางชนิดทำลายดอก เมล็ด ลำต้น แล้วก็หน่อ โรคที่สำคัญที่เกิดจากไส้เดือนฝอยก็ได้แก่โรครากปมของมะเขือ พริก แล้วก็พืชตระกูลแตงต่างๆ ที่เรียนเห็นในภาพนั้น มุมบนขวามือจะเป็นลักษณะของนีมาโทดหรือไส้เดือนฝอยนะคะ ภาพถัดไปก็คือนีมาโทดที่เข้าไปอาศัยในรากพืช แล้วก็ไปวางไข่นะคะ ซึ่งภาพด้านล่างจะเป็นอาการที่แสดงโรคอาการรากเกิดปมนะคะ หรือเขาเรียกว่าโรครากปม เรามาดูการป้องกันศัตรูพืช หลังจากที่เรารู้แล้วว่าศัตรูพืชมีอะไรบ้างนะคะ การป้องกันศัตรูพืชควรจะยึดหลักดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ก่อนปลูกพืชควรจะเลือกพืชพันธุ์ดี มีความต้านทานต่อโรคแมลง สอง เลือกพื้นที่ให้เหมาะสม สาม ขณะเตรียมดินควรทำลายศัตรูพืชให้หมดก่อน สี่ เลือกระยะเวลาปลูกพืชให้เหมาะสมกับพืชแต่ละชนิด ห้า ดูแลพืชให้แข็งแรงอย่างสม่ำเสมอ และ หก พื้นที่ปลูกพืชควรดูแลให้สะอาด วิธีกำจัดศัตรูพืชนะคะ มีด้วยกันหลายวิธี วิธีที่หนึ่งคือการกำจัดด้วยวิธีกล วิธีกลคือวิธีที่ง่ายที่สุด เป็นการกำจัดโดยวิธีง่ายๆ เช่น ใช้มือเก็บไข่ออก ใช้ไฟล่อแมลงออกมาทำลายนะคะ หรือการใช้กับดักเป็นต้น วิธีที่สอง การกำจัดโดยใช้สารเคมี เป็นวิธีการใช้สารเคมีเพื่อฆ่าศัตรูพืชที่ได้ผลรวดเร็วและก็รุนแรง แต่มีข้อดีก็มีข้อเสีย ข้อเสียของการกำจัดโดยใช้สารเคมีก็คือ มีอันตรายต่อผู้ใช้แล้วก็ผู้บริโภคและก็สิ่งแวดล้อม มันจะตกค้างอยู่ในสิ่งแวดล้อม สาม การใช้สมุนไพร เป็นวิธีการกำจัดศัตรูพืชที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับผู้ใช้แล้วก็ผู้บริโภค แล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เพราะว่าพืชสมุนไพรเองก็จะเป็นประโยชน์กับตัวผู้ใช้นะคะ พืชสมุนไพรที่เรานิยมใช้ได้แก่สะเดา ยาฉุน โลติ้น ตะไคร้หอม และก็ใบสาบเสือ วิธีที่สี่ การกำจัดโดยวิธีชีวภาพ ชีวภาพก็คือสิ่งมีชีวิต ชีวะคือชีวิต เพราะฉะนั้นการกำจัดโดยวิธีชีวภาพก็คือการควบคุมแมลงศัตรูพืช โดยนำเอาแมลงหรือสัตว์อื่นๆที่มีอยู่ในธรรมชาติที่เป็นสิ่งมีชีวิต มากำจัดแมลงศัตรูพืช ซึ่งเป็นการลดการใช้ยาฆ่าแมลงที่จะส่งผลเสียให้ต่อเนื่อง แล้วหากใช้ยาฆ่าแมลงไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะทำให้ กำจัดศัตรูพืชได้ไม่ดี การควบคุมศัตรูพืชโดยวิธีชีวภาพเนี่ยเป็นการใช้ประโยชน์ของศัตรูธรรมชาติ ในการที่จะรักษาระดับความหนาแน่นของประชากรของแมลงศัตรูชนิดใดชนิดหนึ่งให้อยู่ต่ำกว่าระดับที่จะทำให้เกิดความเสียหายต่อพืชได้ ศัตรูธรรมชาติคืออะไร ศัตรูธรรมชาติก็คือสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติ และเป็นศัตรูของแมลงศัตรูพืช ซึ่งจะแบ่งออกได้เป็นสามพวก ได้แก่ตัวเบียน ตัวห้ำ และเชื้อโรค ซึ่งในกลุ่มของตัวเบียนและตัวห้ำนั้นมีทั้งที่เป็นแมลงและก็ไม่ใช่แมลง แต่แมลงที่เป็นศัตรูธรรมชาติที่สามารถนำมาพัฒนาเพื่อใช้ในการควบคุมแมลงศัตรูพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็เกิดความสำเร็จในการควบคุมศัตรูพืชเรามีกันมานานแล้ว เรามาดูกันว่าตัวห้ำคืออะไร ตัวห้ำมันมาจากคำว่าห้ำหั่น ห้ำหั่นก็คือเราใช้สัตว์ชนิดหนึ่งไปกินสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่เป็นสัตว์หรือเป็นเหยื่อที่มีขนาดเล็กกว่าแล้วก็อ่อนแอกว่าเป็นอาหาร ตัวห้ำจะกินเหยื่อได้หลายชนิด และสามารถกินได้ทุกระยะของการเจริญเติบโตของเหยื่อ คือไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ระยะไข่ตัวอ่อน หรือตัวหนอนหรือดักแด้จนกระทั่งโตจนถึงตัวเต็มวัย ที่นักเรียนเห็นในภาพนะคะ จะมีทั้งมดแดง แล้วก็แมงมุมนะคะ ที่เป็นตัวห้าม ภาพขวามือล่างนักเรียนจะเห็นแมงวันหัวบุบนะคะ จับตั๊กแตนกินเป็นอาหาร ตัวที่เป็นตัวห้ามก็คือแมลงวันหัวบุบนะคะ เหยื่อก็คือตั๊กแตน หรือไม่ว่าจะเป็นพวกมวลเพชฌฆาตต่างๆนะคะ ภาพมุมบนขวาจะเป็นตัวด้วงเต่านะคะอันนี้เรียนน่าจะเคยเห็นดีในธรรมชาติ ด้วงเต่าจะเป็นตัวห้ามที่กินเพลี้ยอ่อนเป็นอาหาร หรือภาพมุมล่างขวามือก็คือตั๊กแตนตำข้าว ที่ก็จะจับแมลงที่มีขนาดเล็กกว่ากินเป็นอาหารด้วยเช่นกัน แมลงเบียน เบียนก็คือมาจากคำว่าเบียดเบียนนะคะ เพราะฉะนั้นแมลงเบียนก็คือแมลงที่เบียดเบียนเหยื่อ หรือเกาะกินอยู่กับเหยื่อจนกระทั่งเหยื่อตาย และการเป็นตัวเบียนนั้นจะเป็นเฉพาะในช่วงที่เป็นตัวอ่อนเท่านั้น ซึ่งต่างจากแมลงตัวห้ำนะคะ เมื่อกี้แมลงตัวห้ำจะอยู่ได้ในทุกระยะของการเจริญเติบโตของเหยื่อ แต่ตัวเบียนจะเป็นในเฉพาะช่วงตัวอ่อนเท่านั้นนะคะ เมื่อเป็นตัวเต็มวัยก็จะไปหากินโดยอิสระนะคะ มีลักษณะการทำลายเหยื่อก็คือ หนึ่ง อาศัยอยู่ในตัวเหยื่อทั้งภายนอกหรือภายใน และอาศัยกินอยู่ในลักษณะนี้เป็นเวลานานตลอดวงชีวิต หรืออย่างน้อยก็ระยะหนึ่งของวงชีวิต สอง คือตัวเบียนมีลักษณะขนาดเล็กกว่าเหยื่อมาก ส่วนใหญ่เหยื่อหนึ่งตัวจะมีตัวเบียนอาศัยอยู่จำนวนมากหลายตัวนะคะ สาม ตัวเบียนจะค่อยๆดูดกินอาหารของเหยื่ออย่างช้าๆทำให้เหยื่อค่อยๆตายเมื่อ ตัวเบียนเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ ที่เรียนเห็นในภาพจะเป็นลักษณะของแตนเบียนที่เข้าไปวางไข่ลงในหนอนกระทู้ผัก นะคะสำหรับในวันนี้ครูหวังว่านักเรียนคงจะได้รู้จักแมลงศัตรูพืชนะคะ หรือโรคที่ก่อให้เกิดโรคกับพืชบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน